ครับตอนนี้ผมมาอยู่ที่บูธของ Porsche นะครับและอยู่ข้างๆผมคือ Porsche 911 Carrera นะครับเป็นรุ่นปรับโฉมใหม่ด้วยนะครับเขายังรักษาเอกลักษณ์ของเส้นสายเอาไว้อย่างครบถ้วนนะครับมีการปรับปรุงเรื่องรูปทรงของกันชนหน้าเล็กน้อยนะครับแต่จุดที่น่าสนใจจริงๆก็คือขุมกำลังของเขาเขามีการผสมผสานระบบไฮบริดเข้ามาด้วยนะครับโดยที่ไม่ลดทอนเรื่องสมรรถนะและการขับขี่ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Porsche เอาไว้นะครับผมรุ่นที่อยู่ข้างหน้าผมเนี่ยเป็นรุ่นคูเป้นะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 11 ล้านบาทนะครับโอ้เรียกได้ว่าคุ้มค่าราคาสปอร์ตคลาสสิกแบบนี้นะครับผมถ้าใครสนใจเป็นรถสปอร์ตสไตล์คาบริโอเลตนะครับเขาจะมีราคาที่ประมาณ 13 ล้านนะครับสีสันนี้เรียกได้ว่าเป็นเจ้าชายกบนะฉายาของเขาถ้าจำกันได้นะที่มีความโดดเด่นเสมอมาแล้วก็โดดเด่นในเรื่องของสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมในระดับคลาสสิกของ Porsche ครับ สำหรับคันถัดมานะครับนั่นคือ Porsche Macan นะครับผมเป็น SUV ขนาดเล็กของค่ายก็ตามนะครับแต่ว่าเขามีความไม่ธรรมดามากมายในรถยนต์รุ่นใหม่คันนี้นะครับเขานำเสนอรถยนต์รุ่นนี้นะครับด้วยรถยนต์พลังงานไฟฟ้านะครับผมล้วนๆเลยนะครับไม่มีเครื่องยนต์สันดาปมาเกี่ยวข้องสำหรับ Macan รุ่นใหม่ครับราคาเริ่มต้นเขาอยู่ที่ประมาณ 5 ล้านบาทนะครับเริ่มต้นครับก็ถือว่าไม่มากไม่น้อยเกินไปครับสำหรับรถยนต์ SUV สไตล์ Porsche แบบนี้แล้วก็รุ่นใหม่แบบนี้จาก Macan นะครับเขามีรุ่นตัวแรงด้วยนะครับนั่นคือ Macan Turbo นะครับก่อนหน้านี้เราไปลองขับมาแล้วพบว่า Macan เนี่ยแม้เป็น SUV ก็ตามแต่เขามีความฉับไวแล้วก็ขับสนุกแล้วก็สมรรถนะที่ร้อนแรงไม่แพ้ Porsche รุ่นอื่นๆจริงๆครับ และที่อยู่ข้างๆผมนี้เป็นรถยนต์ที่ไม่ธรรมดานะครับ Taycan Turbo GT นะครับเป็นรถยนต์ไฟฟ้าเช่นกันนะครับแต่เป็นรุ่นย่อยใหม่ตัวเรียกได้ว่า Over the Top ของ Taycan ก็ว่าได้นะครับแหมรหัส Turbo GT แบบนี้บ่งบอกว่ารุ่นนี้มีพละกำลังสูงสุดกว่า 1,000 แรงม้านะฮะอัตราเร่ง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่ในเวลาเพียงประมาณ 2 วินาทีต้นๆนะฮะโอ้โหเทียบชั้นระดับซูเปอร์คาร์หรือไฮเปอร์คาร์ก็ว่าได้นะครับสำหรับผู้ที่ต้องการสมรรถนะขั้นสุดยอดจากพลังงานไฟฟ้าจาก Porsche นะผมเชื่อว่าถ้าใครได้ครอบครองนะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 14 ล้านบาทขึ้นไปแต่ว่าอัตราเร่งนี้เรียกได้ว่าเทียบชั้นไฮเปอร์คาร์ระดับ 50-60 ล้านเลยทีเดียวครับผม นี่ก็เป็นรถยนต์รุ่นเด่นๆในบูธของ Porsche ในงาน Motor Expo 2024 นะครับเขามีอีกหลายรุ่นซึ่งจัดแสดงครบครันภายในบูธไม่ว่าจะเป็น Panamera ก็ตามรุ่นปรับโฉมนะครับหรือว่าจะเป็นรุ่น Cayenne ก็ตามนะครับผมหรือว่าใครต้องการจะมีชุดตกแต่งนะครับนอกจากความสวยงามแล้วก็เป็นการเสริมสมรรถนะให้กับรถสปอร์ตคันสวยของคุณด้วยนั่นคือชุดตกแต่งของ Manthey Racing นะครับผมเป็นชุดตกแต่งที่ได้รับ authorize จากทาง Porsche โดยตรงนะครับเขาออกแบบมาอย่างดีนะไม่ใช่แค่ความสวยงามนะเรื่อง Aerodynamic แล้วก็การเสริมสมรรถนะเนี่ยเขามีอรรถประโยชน์แล้วก็ทำให้รถของคุณเนี่ยมีความเร้าใจยิ่งขึ้นนี่แหละครับ Porsche นี่แหละครับความหลากหลายที่ท่านจะต้องพอใจอย่างแน่นอนในงาน Motor Expo ครับ